<laughs>
โอ้
แต่ว่างานฮาโลวีนสยามฟรีนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาดูพวกเรากันเยอะ
มาดูพวกหนูได้นะคะ มี special show ด้วย
ๆย่าทุกคนจะต้องอึ้ง
ใช่ไหมใช่ไหมพี่แพรว
เพราะหนูก็อึ้งเหมือนกัน
เพราะหนูก็อึ้งเหมือนกัน อึ้งว่าเรา
เก็บตังค์
ไม่มีอะไรไม่รู้
ทำไมออกช่วง มัน Easy Pass ไม่ได้อะฮะ
Easy Pass แม่มาแล้วเหรอคะเริ่มมาละทุกคน พร้อมนอนละทุกคน เออ
หนูกลัวไปมันต้องไปจ่ายอีกอะเจ๊
เออ
ฮะ ขอแต่ว่ามีมีอีกพอพอพอ มันก็ปล่อยมันลงได้
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ฮ่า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 
มันถ้ามันมันตีฝัดอีก
พี่เรามาทำหัวใจกันหน่อย
มา
โอ้ย
ดับเลยอะ
ดับเลยอ่ะ
สวัสดีเจ็ดร้อยคนนะคะ
สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยคนด้วยนะคะ
Under the sea Under the sea
I see ตาหนูลอยมากอะ ทำไม
บัตรเครดิตได้ ในกระเป๋าอ่ะ เอิมไอรีนกระเป๋าพี่มีกระเป๋าตังค์อยู่
กระเป๋าพี่อยู่มีกระเป๋าตังค์อยู่ พี่แพลวพี่แพลวถือกล้องก่อน
อ่าเดี๋ยวพี่ถือแฟลช
กระเป๋าอยู่ฝั่ง
อุ๊ย อยู่กับหนูนะคะ
มีห้าบาทเองนะอีก
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอะพี่
พอปะครบปะ
อ๋อนี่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 
ขอใบเสร็จด้วยค่ะ
ทำไมมันไม่น่ากลัววะ
เจอไหม เจออยู่นี่
เพราะเราสวย
ก็ถูก อะไรวะ Under the sea Under the sea ดูที่หยดไหม <gasps> ทุกคน
ดูดูแล้วค่ะ
ดูแล้วเหมือนกัน
ใช่ไหม
อันนี้ไปดูกับใคร
ดูกับเพื่อน
อืม หนูก็ไปดูกับเพื่อนเหมือนกัน
วันนั้นน่ะหนูกะว่าแบบดูดูที่โยเสร็จแล้วจะดูสมายต่อ
อืม
แต่ว่าเพื่อน หนูลีลากันค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ดูต่อ แต่ว่าถ้าดูเสร็จหนูว่าถ้าดูสองเรื่องนั้นเสร็จปุ๊บอะน่าจะแบบช็อกอะ
อืม
น่าจะช็อกเลยอะช็อกแบบ กลัวคืนนี้นอนไม่ได้ชัวร์
ตกใจแพ้ หนูน่ากลัวแล้ววะ น่ารักอ่อนน่ากลัว น่าจุ๊บ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ risk คนเหรอคะ
ตลกอ่ะ ตลกอ่ะ
น่ารักสิคะทุกคน
เออพอพอเล่นมุกเสี่ยวมันก็โอเคนะหมายถึงว่ามันก็สนุกดี
เอ้ยเราเรามีคำคมไหม
เออไม่มี
คำคมบาดใจ
ฮะ
คำคมบาดใจ แต่ เธอใช่ไหม
เออ
เป็นของเราเอ้ย
ฮะ
คล้องกันยังไงอะ
ตัวอยู่สุรินทร์แต่ใจอยู่สยามค่ะ เอ้ย
เอ้ย ใจอยู่ที่เราหรือเปล่าเอ้ย เอาเฮ้ยคุณไม่เอ้ยก็โคมเลย
เอ้ย
กำลังซื้อซันสูอยู่
ว้าว
ถูกต้องมากค่ะทุกคนอุ้ย
เขากำลังเฉลยพรีเซนเตอร์แล้วนะคะ
จริงป่ะคะ
พี่พี่ซันสุ กำลังจะเฉลยพรีเซนเตอร์
คิดว่าใครคะคิดว่าใคร
คนที่คุณก็รู้ใคร
หนูหาไปแล้วหกรอบอะ
แต่งหน้ากันเองเหรอคะ ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ
มันดูออกไหมคะว่าแต่งหน้านี่
ก็น่าจะ
หนูว่าน่าจะดูออก
มันก็ <laughs> โอ้ย
โอ้ย พี่แพลว
ยูมือไปโดน
พี่แพลวทำอีกแล้วอ่ะ
ยูมือไปโดน
บรา why
หนูอยู่สยามมั้ย
เฮ้ยทุกคนมาเจอหนูนะ
มินดี้หรือเปล่าหืม
อะไรมินดี้นะ
อ๋อหมายถึงอ่า
อ๋อเพชรซันสุ ไม่รู้
อาจจะยัง
ไม่รู้
ซ่อนปีกไว้หน่อยค่ะ
นะคะ
ไว้ในท้องค่ะ ปีกไก่
อุ้ยใช่จริง
<laughs> อุ้ยสนุกอะสนุก
อะไรกัน
<laughs>
เฮ้ยพี่
หืม จะถึงหรือยังคะ <laughs> พี่มีคนถาม
นั่นสิคะจะถึงหรือยังคะพี่
เฮ้ย
มันติดแต่ละรีติดค่ะ
มันติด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 
จริงค่ะ ติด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 
ติ ดติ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 ด
พี่หมิงกับพี่แพรใครหล่อกว่ากัน พี่หมิงค่ะ
นี่ ไม่รู้หนูรอสุดแล้ว
เออ
แจ็คเป็นคาวบอย
พี่บอมหล่อสุดแน่
เอ้ย
ไปสยามครับ
เออเขาบอกเขาถามว่าพี่อลินชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อคอลลินส์ค่ะ
เฮ้ยคุณ
<laughs> ฮะ
เฮ้ยคุณทำไมคุณพูดอย่างนี้
เป็นผีที่กลัวผีอะทุ
เฮ้ยใช่
ไอรีนหลอกผีอะ อ๋ออีกละ ไปไปไปอยู่ไกลลีนะคะอยู่ไกลลี
หนูเป็นคนที่หลอกผีชอบหลอกใครพอพอเวลาแบบว่า แบบไปไปมันเรียกว่าอะไร บ้านผีสิงหรือว่า escape room อะไรอย่างงี้
อืม
หนูจะแบบหลอกผีก่อน
อืม
เน้นหลอกผีก่อนแล้วค่อยให้ผีหลอกเอา
อ๋อหมายถึงว่าไปหลอกผีในนั้นนะนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าในนั้นคือเขาจะเป็นคนใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าเราหลอกเขา
อ่าฮะ
เขาก็จะตกใจเราแล้วเขาก็จะกลัวเรา
โอ้ย
ถูกปะ
เกือบ
ถูกถูกมาก
ถูกถูก
อันฉันไม่เห็นอ่ะ
คือไม่เห็นสะ
ง่วงอ่ะ
พี่แพลวชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ ชื่อที่รักก็เปล่า
เออ
รู้นะอยากเล่นกันอะ รู้นะอยากเล่นกันอะ
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
อาจจะไปให้ให้ให้ไอรินตาจะปิดแล้วเขาบอก ใช่ค่ะทุกคน พี่เขาบอกว่ารถพี่ร้อนอะ
เอ้ยใครบอก
ข้างหน้าหนาวจะแข็งแล้วค่ะ
<laughs>
อ๋อฮะฮะอู้เดินเป็นมาบ้าได้ได้พี่แพรตัดผมทรงอะไรคะ
วูบคัดครับ
อ่า
หนูตอบไปประมาณร้อยล้าน
วูบคัท ได้อะไรเดียว
วูบ อันนี้วูบ
นี่วูบคัท
ส่วนเราวูบไปอยู่ใจเธอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้พูดไปก่อน
วาร์ป เราต้องวาร์ป
ส่งมาฮอป
ส่งมาครับ ไปก่อนได้บุญ
ผิดก่อนได้บาปเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> อยู่สยามเหรอครับ เจอกันนะคะเจอกัน
เจอกันนะคะ ไอ้นี่ก๊อป
กอบแปะก่อนได้บุญ
ก๊อป
สั้นนิดเดียวแต่
เล่นมุกทำให้งง งงอะแน่ งงอะแน่
ไอ้งงอะไรเขาเรียกว่าเล่นมุกให้ตามไม่ทัน ใช่
<laughs> คนคิดยังไม่ทันเลย
พี่เขาบอกเอาไปสองเฉียบเลยนะเฉียบเฉียบ
เชียบ อุ้ย
เฉียบเฉียบ
ชอบมากชอบมากรายการพี่พี่อะไรพี่ปิมอะ
เฉียบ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 
พี่ปิมคุง เทียบ เอาไปเอาไปหนึ่งเฉียบ เฉียบ เอาไปเลยครับ เฉียบเฉียบเฉียบ จบ เรียนเอกการแสดงครับ อันนี้ก็ผีอะไร
กลัวผี กลัวผีอะไรอ่ะ
พี่ไม่รัก
กลัวพี่ไม่รักหนู กลัวพี่ไม่รักหนู อยากเจอมินดี้ มาที่สยามค่ะ ไม่วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดค่ะใช่ไหม
โอ
วันที่สามสิบเอ็ดเรามีอะไร
้ เรามีโชว์ที่สยามค่ะทุกคน มินดี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาเจอกันนะเวลา
ซ้ายเนี่ยเหรอ
หนึ่งทุ่ม
อืม
ถึงหนึ่งทุ่มสี่ห้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเฮ้ยคุณจะโชว์คุณไม่รู้เวลาโชว์เหรอนะ
อะไรมองเฉยๆ ไม่มีอะไรเลยโธ่
อ่า เฮ้ยเขาบอกว่าเจอกันวันที่สามเอ็ดเด็กๆ
เจอกันครับ
ทุกคนค่ะ หนูไปแล้วนะคะ พี่แพลวจะหลับแล้ว
อืม
เฮ้ยน่ากลัว ไปแล้วนะฮะ
บ๊ายบาย
Love you ค่ะให้ เอ้ยเขินเขินจังเลย
อุ้ยมองลง มองลง
เมืองเมืองลงมาก โอเคค่ะบ๊ายบายหนูตัดผมทรง สไลด์กรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย Love you บ๊ายบาย